เรามาออมเงินกันเถอะ
สวัสดีค่ะน้องๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สิ่งที่เราได้เรียนไปแล้วนั้น การใช้จ่ายเงินอย่างคุ้มค่าไม่เกินตัว น้องๆ ได้นำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันกันบ้างหรือเปล่า เราควรซื้อแต่สิ่งของที่จำเป็น และเก็บออมทุกวันให้เป็นนิสัย เราจะได้มีเงินใช้ในอนาคตค่ะ เรามาทบทวนเรื่องที่ได้เรียนมานะคะ การรู้จักการใช้จ่ายเงินให้เพียงพอกับรายรับ เป็นการสร้างนิสัยให้เราไม่เป็นหนี้ค่ะ โดยเราใช้หลักการใช้จ่ายที่เหมาะสมมาปฏิบัติ คือการที่เรารู้จักซื้อแต่สิ่งของที่จำเป็น เมื่อมีสิ่งของที่ชำรุดก็ควรซ่อมแซมก่อนที่จะซื้อหามาใหม่ รู้จักจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย และรู้จักเก็บออมนั่นเองค่ะ เป็นวิธีการที่ไม่ยาก น้องๆ ลองหยอดกระปุกวันนี้ดูนะคะ
น้องๆ คะ ในห้องนี้มีเงินซ่อนอยู่5เหรียญ ให้น้องๆ ช่วยนำเหรียญมาหยอดกระปุกให้ครบค่ะ
น้องๆได้ทราบหลักในการใช้จ่ายไปแล้ว ซึ่งหนึ่งในนั้นมีเรื่องของการออมอยู่ด้วย วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับการออมกันให้มากขึ้นค่ะ จะได้ช่วยให้น้องๆเห็นประโยชน์ของการออมมากขึ้นนะคะ คุณพ่อ คุณแม่ของพลอย ก็อยากที่จะให้พลอยรู้จักวิธีการออมเหมือนกันค่ะ วันนี้วันเสาร์ คุณพ่อกับคุณแม่เพิ่งจะกลับจากไปตลาดเพื่อซื้ออาหารสดและของใช้ ส่วนพลอยหลังจากอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อย ก็ได้ยินเสียงรถคุณพ่อขับเข้ามาในบ้านพอดี พลอยจึงลงมาช่วยคุณพ่อกับคุณแม่ถือของเข้าบ้าน
วันนี้คุณพ่อกับคุณแม่ซื้ออะไรมาเยอะแยะเลยคะ เดี๋ยวหนูช่วยถือของไปเก็บในบ้านนะคะ
น่ารักมากพลอย พ่อกับแม่ซื้อของมาฝากพลอยด้วย เป็นกระปุกออมสินจ้า
กระปุกออมสินน่ารักจังเลย แล้วก็ใบใหญ่ด้วย คงจะใส่เงินได้มากมายเลยนะคะ
ใช่แล้วจ้า ถ้าเต็มกระปุกเมื่อไหร่ เดี๋ยวแม่จะพาไปฝากที่ธนาคารนะ แล้วเมื่อพลอยมีความจำเป็นต้องใช้เงิน ลูกก็สามารถไปถอนมาใช้ได้ด้วย แต่ว่าลูกต้องรู้จักอดออม จะได้มีเงินมาหยอดกระปุกบ่อยๆ
เงินค่าขนมที่เหลือเก็บก็หมั่นนำมาหยอดกระปุกนะลูก
ได้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ หนูจะหมั่นหยอดกระปุกบ่อยๆ จะได้มีเงินเยอะๆ
1 เดือนผ่านไป ในเช้าวันเสาร์วันนี้ คุณพ่อพาพลอยไปธนาคาร เพื่อนำเงินที่พลอยหยอดกระปุกออมสินจนเต็มกระปุกแล้ว ไปฝากธนาคาร เมื่อเย็นวานนี้ พลอย และคุณพ่อ คุณแม่ ช่วยกันนับเงินจากกระปุกออมสินของพลอย รวมแล้วได้เงินถึง 390 บาท คุณตาเห็นว่าพลอยรู้จักประหยัด อดออม จึงขอสมทบเงินเพิ่มให้พลอยอีก 10 บาท วันนี้พลอยจึงไปฝากเงินที่ธนาคาร เป็นเงิน 400 บาท พลอยรู้สึกภูมิใจที่เงินในบัญชีออมทรัพย์ของพลอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พลอยตั้งใจว่าพลอยจะนำเงินออมนี้มาช่วยคุณพ่อ คุณแม่จ่ายค่ารองเท้าคู่ใหม่ เพราะรองเท้าคู่เก่าเริ่มคับแล้ว น้องๆล่ะคะ ได้หยอดเงินใส่กระปุกออมสินกันบ้างหรือเปล่า และใครมีเงินฝากธนาคารเป็นของตนเองบ้าง ถ้าน้องๆนำเงินที่เหลือจากค่าขนมไปหยอดใส่กระปุกออมสิน หรือออมเงินแล้วนำไปฝากกับธนาคาร เราเรียกว่าการออมค่ะ การออม คือ การเก็บสะสมเงินเพื่อใช้ในยามจำเป็นในอนาคต ด้วยการประหยัดและเก็บหอมรอมริบทีละเล็กละน้อย ซึ่งน้องๆอาจจะวางแผนการใช้จ่าย เพื่อให้มีเงินเหลือสำหรับการออมมากขึ้นก็ได้ค่ะ
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆมีเงินเก็บออมกันบ้างหรือไม่คะ แล้วน้องๆเก็บออมเงินด้วยวิธีใดกันบ้างเอ่ย ไม่ว่าน้องๆจะมีวิธีเก็บออมด้วยการหยอดกระปุกออมสิน ฝากไว้กับคุณพ่อคุณแม่ หรือนำเงินไปฝากธนาคาร ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีนะคะ น้องๆควรจะเริ่มเก็บออมตั้งแต่ตอนนี้ เพื่อปลูกฝังนิสัยที่ดีในการรู้จักประหยัดอดออมค่ะ น้องๆทราบไหมคะว่าทำไมเราถึงต้องออมเงินไว้เยอะๆ อย่างพลอยก็ต้องการที่จะหยอดเงินใส่กระปุกให้ได้มากๆ เช่นกัน นั่นก็เพื่อเวลาที่จำเป็น พลอยจะได้นำเงินในส่วนนี้มาใช้ได้ ไม่ต้องขอเงินคุณพ่อคุณแม่ยังไงล่ะคะ นี่คือประโยชน์ของการออมเงินค่ะ น้องๆสามารถออมเงินได้ โดยรู้จักการวางแผนใช้เงินล่วงหน้า ตั้งใจในการเก็บออมเงิน โดยกำหนดว่าเราจะเก็บออมวันละเท่าไหร่ และซื้อของที่จำเป็นและมีประโยชน์เท่านั้น เรามาทบทวนสิ่งที่ได้เรียนไปแล้วกันนะคะ การออมก็คือ การประหยัด การเก็บสะสมเงินเพื่อไว้ใช้ในยามจำเป็น โดยที่เราสามารถเก็บออมเงินได้ โดยตั้งใจเก็บออมเงิน ซื้อเฉพาะสินค้าที่จำเป็นและมีประโยชน์ และวางแผนในการใช้เงินด้วยนะคะ
ออมออมเงินอย่าใช้ให้เกินเท่าที่มี หากหนูเป็นเด็กดีก็เก็บเงินสิอย่ารีรอ กระปุกออมสินหนูมีเงินกันเท่าไหร ถ้าหนูประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยก็มีเงินเยอะ ถ้าจ่ายฟุ่มเฟือยในกระปุกคงไม่เหลือ เงินที่มี ควรจะเก็บออมไว้ให้ดีๆ ถ้าหากเรารู้จักออมเงินใส่กระปุกช้าง เก็บเงินทุกวันเจ้ากระปุกช้างก็อ้วนพี แต่ถ้าฟุ่มเฟือยเจ้ากระปุกช้างคงพร้อมโซ เงินที่มี ควรจะเก็บออมไว้ให้ดีๆ ออมออมเงินอย่าใช้ให้เกินเท่าที่มี หากหนูเป็นเด็กดีก็เก็บเงินสิอย่ารีรอ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าข้อใดถูกหรือผิด
ข้อ 1 เราสามารถนำเงินที่เหลือมาเก็บออมได้ ข้อ 2 หากเราต้องการเงินมาเก็บออม ให้ขอคุณพ่อคุณแม่ ข้อ 3 เราสามารถนำเงินออมไปฝากธนาคารได้ ข้อ 4 เราสามารถหาเงินออมได้จากการอดข้าวในเวลากลางวัน
ข้อ 5 เงินที่เราเก็บออมได้ สามารถนำไปซื้อสิ่งของที่เราจำเป็น
ข้อ 1 เราสามารถนำเงินที่เหลือมาเก็บออมได้ เป็นข้อความที่ถูกต้อง เนื่องจากเงินที่เหลือจากการใช้จ่าย เมื่อนำมาเก็บออม จะทำให้เรามีเงินก้อนไว้ใช้ประโยชน์อื่นๆได้นะคะ ข้อ 2 หากเราต้องการเงินมาเก็บออม ให้ขอคุณพ่อคุณแม่ เป็นข้อความที่ผิดนะคะ เนื่องจากเราควรเก็บออมเงินด้วยตัวของเราเอง โดยใช้เงินเหลือเก็บที่ได้จากคุณพ่อคุณแม่ให้มา ข้อ 3 เราสามารถนำเงินออมไปฝากธนาคารได้ เป็นข้อความที่ถูกต้องนะคะ เนื่องจากการนำเงินออมไปฝากธนาคาร เป็นวิธีการที่ปลอดภัย และเรายังสามารถได้รับดอกเบี้ยจากการฝากเงินด้วยค่ะ
ข้อ 4 เราสามารถหาเงินออมได้จากการอดข้าวในเวลากลางวัน เป็นข้อความที่ผิด เนื่องจากการซื้ออาหารกลางวันมารับประทานเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ เราควรแบ่งเงินที่เหลือแล้วมาเก็บออมจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าค่ะ
ข้อ 5 เงินที่เราเก็บออมได้ สามารถนำไปซื้อสิ่งของต่างๆที่มีความจำเป็นได้ เป็นข้อความที่ถูกต้อง เนื่องจากประโยชน์ของการออมเงินคือ สามารถนำเงินที่เก็บออมนั้น ไปซื้อสิ่งของต่างๆที่มีความจำเป็นได้ โดยไม่ต้องรบกวนผู้อื่นค่ะ เมื่อน้องๆทราบถึงวิธีที่จะช่วยให้เราออมเงินได้แล้ว ก็นำไปปฏิบัติใช้กันนะคะ ถ้าทุกคนช่วยกันประหยัดอดออม รู้จักมัธยัสถ์ ไม่ฟุ่มเฟือย และมีวินัยในการใช้จ่ายค่ะ คุณพ่อคุณแม่ของเราจะได้ชื่นใจค่ะ ในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ต้องติดตามนะคะ วันนี้ลาก่อนค่ะน้องๆ